มาดูครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะ อันนี้พูดง่ายๆว่าผมก็ เลือกได้เท่าที่มีแหละครับนะครับ เลือกได้เท่าที่มีนะครับ อยู่ที่โต๊ะอยู่ที่กองสายเขี่ยกองประคองชีพ หรือว่าพักกองเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละ เราเลือกได้แค่นี้นะพี่นะ อันนี้ผมก็เอามาดูเนื้อเงินเก่าๆก็แล้วกันเหรียญเสด็จพ่อร.5นะครับ สมัยนั้นนะมั้งเนี่ยนะครับเหรียญเงินนะครับนี่แหละแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยนะครับ นี่เหรียญหนึ่งนะครับ ก็อาจจะย่อยๆแหละครับพี่ๆแต่ว่าเราก็ซื้อเปิดทางด้วยแล้วว่าเอามาฝึกสายตาด้วยเนาะหรือไม่ก็เผื่อคนพื้นที่ตามหานะครับ ที่ว่าไม่ได้สนใจตัวเลขราคากลางนะครับนี่แท้ดูง่ายนะครับ แบบนี้สวยดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าปีไหนนะ ยังไม่ทราบว่าปีไหนว่า แต่ว่าเป็นการแกะบล็อกที่สวยมากนะหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับใครทราบก็พิมพ์มาบอกทีว่าสร้างปีไหนนะครับเผื่อพื้นที่ทราบนะพี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระที่สวยมากแท้นะครับ แบบนี้นะ อันนี้พอจะทราบนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญเสมานะครับ หลวงพ่อยึดวัดหนองจอกปี36นะ ลักษณะนี้นี่ คล้ายๆกับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยนะจะออกแบบใกล้เคียงกันมากนะน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากเหรียญนั้นแหละนะครับก็ถือว่าสวยงามมากนะ นี่ประหลอดท่วมเลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็น พระอาจารย์เงินว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าเอามาดูคาบหิ้งนะพี่แบบนี้เอามาดูคาบหิ้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอามาฝึกสายตานะครับ บางทีบางอย่างเราซื้อมาเราอาจจะไม่ได้กำไรเลย ทางด้านของการซื้อขายแต่ว่าเราจะไปกำไรอย่างอื่นนะครับ เราก็จะได้ดูพระหลากหลายที่นะครับแต่ว่าถ้าจะให้มือเล็กๆอย่างผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็น มือน้อยๆค่อยๆเดินนี่นะเดินด้วยตัวเองซื้อด้วยตัวเองเนี่ยจะไปซื้อหลักหลายๆพันหลักหมื่นก็คงจะได้พระไม่กี่องค์และได้ดูพระไม่หลากหลายนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกสายตาดูโลหะนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็สร้างเมื่อปี 2537 นะครับก็ถือว่าลักษณะนี้เขาเรียกว่าเนื้อทองแดงลมมันปูแต่ว่าถือว่าได้พระสวยนะครับแบบนี้นะ บางทีพระบางอย่างบางรุ่นบางเหรียญเนี่ย นะครับ ถ้าเซียนรุ่นใหญ่นะครับเขาได้ เก็บนะครับเขาได้เก็บสัก100เหรียญสัก500เหรียญแล้วก็ออกมาเผยแผ่บารมีไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียนี่ไม่เกินวันสองวันก็ราคาดีดขึ้นเหมือนกันนะครับ บางทีนี่นะครับขอให้มีการซื้อขายเคลื่อนไหวตัวเลขราคาเนี่ยพระก็มีโอกาสดีดราคาขึ้นได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้ก็จะเป็นเหรียญกลมทรงลักษณะนี้แหละครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะแบบนี้ ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทราบว่าจัดสร้างปีไหนนะท่านไหนทราบข้อมูลก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะแต่ว่าเรื่องแท้แท้แน่นอนนะครับอันนี้ผมพูดง่ายว่า ซื้อเปิดทางไม่ได้คิดอะไรมากมายนะอยากทำคลิปด้วยนะครับ ก็นะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ซื้อเปิดทางไปนะครับเผื่อไปเจอพระสายที่ผมเคยซื้อขายนะครับหรือว่าพระหลักพันหลักหมื่นเราก็มีโอกาสดีลกับเจ้าของได้นะครับได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้อุดหนุนเขาเลยนะครับถ้าเราไป ซื้อพระที่โต๊ะแดงแผงจรหรืออะไรเราจะมัวจะไปหาพระหลุดพระหลงอย่างเดียวเนี่ยก็นะครับคงจะลำบากนะเพราะว่าถ้าเวลาเราไปเจอพระใหญ่พระอะไรนี่เราจะเจรจายากนะครับอย่างนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าซื้อเปิดทางนะครับแต่ว่าก็ขอให้ว่าเป็นพระที่ว่า พูดง่ายๆว่า เป็นเบสิกของพระแท้แหละครับแต่บางทีบางอย่างพระแม้แต่พระที่ยังไม่ใช่ผมก็ซื้อนะบางอย่างนะ เพราะว่าบางอย่างถ้าเก๊ดีๆนี่ผมก็ซื้อมาดูนะมีหลายอย่างนะครับเทคนิคเข้าไปเจรจาซื้อขายนี่นะ เทคนิคการเข้าไปเจรจาซื้อขายนี่เอาว่ารับลวงพรางนะครับ อยู่ๆจะดุมๆเข้าไปซื้อเลยจ่ายเลยก็ลำบากนะบางที การประเมินสถานการณ์หรือว่าการซื้อขายโต๊ะแดงแผงจรหรือว่าแผงจรยุทธ์ที่ไม่ได้รับประกันกันนี่มันต้องมีชั้นเชิงแล้วก็มีเทคนิคการซื้อการขายนะครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยประสบการณ์โดยตรงนะครับ จากแต่ละท่านนะครับอย่างนี้ผมก็มือน้อยๆค่อยๆเดินนะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ท่านไหนเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับแต่ก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็นะครับขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักนะครับสวัสดีครับ